โอ้ค่ะ เราต้องกลับมา ที่วัดนะคะ กลับคืนมาที่วัดค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมที่พักครับในที่วัดที่พักครับผม
สวัสดี กลับมาที่พักค่ะ
โอ้ยลืมโซ่ครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองเงินนะคะ
ลืมโซ่ครับผม
ลืมโซ่ค่ะ โอ้ อ่าแห่งานก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เอ่อควานเลนค่ะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ
โอ้ตื่นเต้นครับวันนี้ครับ
ตื่นเต้น
ใจ ใจเต้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยครับวันนี้ครับผม
ตื่นเต้นลืมโซ่พ่อใหญ่นะคะ
ครับ
ต้องกลับมาเอา
วิ่งไปเกือบจะถึงอะไร อำเภอเสลภูมิเลยครับผม
โอ้
โอ้ยน้องพี่น้องครับผม
ก็งานแรกก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ
ครับ
เป็น งานเอ่อแห่หลังจากที่พ่อใหญ่หายตกมันค่ะ ส่วนพ่อใหญ่นี้ ผ่านเลยนะคะ สบายสบายเลยนะคะพ่อใหญ่ก็มีระแวงบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี แต่กับควานเลนนี้ตื่นเต้นค่ะ โอ้ อ่าลืมอะไรอีกควานเลน
ครบเลยครับวันนี้ครบไม่ลืมครับผม
อืม
เดี๋ยวก็ต้องเช็คดูก่อนครับเช็คดูก่อนเรื่องมีอะไรหลงเหลืออีก
ก็มีโซ่แค่นั้นนะคะที่ลืม
ครับหมดแล้วครับโอเคครับผม
อ๋อตอนนี้ก็เดินอ้อมรถเลยนะคะนี่
เดี๋ยวตำรวจตัวใหญ่กรมมือแถวนี้ครับ นี่ครับผม
อ่ะ
อ่าไปกันเลยครับผมเพราะว่าตอนนี้ ควานไม้ก็นำหน้าไปก่อนแล้วครับผม
ก็บอกความหมายด้วยนะคะว่าให้รอก่อนนะคะ อ่า เรากลับมาเอาโซ่นะคะ เออ
ยังสีนะครับผู้เฒ่าก็ลืมหน้าลืมหลังครับพี่น้อง
ทั้งเท่าทั้งตื่นเต้นนะคะ
ครับ อ๋อ
<laughs> เออเนาะ
ตีตู้พอไปหอดไก่ครับพี่น้องอยู่ซะแล้วแรงรถตีกลับมาเอาสู่ครับ
ค่ะ กลับบ้านกันนะคะ
ไปกันเลยครับผม
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะคะ เอฟซีดีใจค่ะดีใจ เดี๋ยวขอยกโต๊ะช่วยควานเลนก่อนนะคะ พี่แก้วก็มาถึงก่อนเราเมื่อสักครู่นะคะลงจากรถแล้วค่ะ กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยทุกประการนะคะ ก็จะมีแต่ควานเลนค่ะที่ตื่นเต้นนะคะ อ่าเดี๋ยวก่อนพ่อใหญ่
อาหารหมดเกลี้ยงเลยครับไม่เหลือเลย
พ่อใหญ่เมาอาหารบนรถหมดเลยนะคะ
ยาว
อ่าลงมาเลยพ่อใหญ่ ก็จะมืดหน่อยนะคะโอ้
ต้องรีบใจเย็น
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวไปหงายท้องต้องเฝ้าครับผม
โอ้ เก่งมากพ่อใหญ่เก่งมากเลย
ออกโครงงาน อะไรอะไรเนาะ
ฮะ
ต้องเก่ง
โอ้
รุดแล้วได้แล้วโอ้โหครับผม
โอ้ต้องมาถอดที่บ้านนะคะ
ก็แน่นเปียกน้ำออกไม่ออก
เพราะว่าพ่อใหญ่นี้ตอนแห่ก็ เล่นน้ำสุดทางนะคะก็จะทำให้
ครับ
ปอกงานแน่นนะคะ
ครับอ่าเล่นน้ำก่อนเพียไหม
ไป พ่อใหญ่
มามามา
อาบน้ำก่อน
มา ได้ ได้ไฟไม่ไฟตัว
โอ้ดึกแล้วพ่อใหญ่ไม่ต้องไปขัดเนื้อขัดตัวหรอก กินน้ำก่อนนะคะกินน้ำก่อน เก่งมากเลยนะคะพ่อใหญ่ ควานเลนก็เก่งเหมือนกันนะคะ ควานเลน
ครับผมขอบคุณครับ
เพียงแต่ <laughs> จะลืมบ่อยนะคะ
เอาลองดูหน่อยนะครับผม
โอ้ตื่นเต้นนะ โอ้
อ่าอยากนะบอส
พ่อใหญ่อยากถูค่ะ
ฮะ
โอ้ให้ถูหน่อยนิดนึงอะ โอ้
อยากดูอีกครับผม กลางคืนก็ไม่เว้นนะครับผม
โอ้ยเนาะพ่อใหญ่
โอ้ย ขัดไปเลยขัดไอ้ออกโดนมีเดียวเลยบอกว่านี่ไง
อ่าสักนิดค่ะสักนิด อุตส่าห์ไปแห่งานมา พ่อใหญ่อยากจะถูก็ให้ถูก่อน
โอ้ให้ยายพูดหน่อยจะได้สบายเนื้อสบายตัวนี้ ดูครับโอ้โห การขับมันคือ ดูอย่างเดียวครับผม เรื่องเรื่องสะอาดต้องมาก่อนดูครับ เรื่องสะอาดต้องมาก่อนครับผม คนพี่โนนกันแล้วจะของยังมาถูกี่ไข่อยู่พะแยง คนเขาปักก็เลยของยังถูกี่ไข่อยู่
<laughs> โอ้
ครับ คือคือมันก็จะโกงแน่คือยันอยู่โกง อ่ะถูจะน้อยคนแห้ง
อ่าให้พ่อใหญ่ถูแป๊บนึงนะคะ
สงสัยคิดฮอดเขายังแห้งบ่นี่ฟ้ามาก
ควานเลนก็แซวพ่อใหญ่นะคะ
ฮะ
สงสัยพ่อใหญ่คิดถึงเสา
เพิ่นยามเพิ่นก่อนนอนเพิ่นนี่ก็มาอาบน้ำก่อนนี่ครับพี่น้องครับคนบ่ธรรมดาเด้อพี่ใหญ่ สะอาดเป็นของเลยดิ อาบน้ำก็จังไปนอนครับผมดูก่อน
อ่ะ มาจากทำงานต้องอาบน้ำก่อนแล้วค่อยไปพักผ่อนนะคะพ่อใหญ่โอ้สุดยอด
ครับอาบน้ำก่อนครับผม มาจากที่งานนี้มือจะมาอาบน้ำก่อนคอยไปนอนครับผมนี่ โอ้พักไปจะฟ้องมานี่ จะฟ้องเพื่อนี่นี่เมื่อยไปนอนเลยครับเนี่ย อันนี้เพิ่นยังมาอาบน้ำอยู่ครับ
สะอาดกว่าควานเลนนะคะ <laughs> ควานเลนนี่สงสัยหัวถึงหมอนนี่หลับเลยนะคะนี่
ครับผม ทั้งทั้งเป็นทั้งควานเป็นทั้งพลขับนะครับผมวันนี้สองตำแหน่งนะครับผม ครบสองตำแหน่งเลยวันนี้ สู้ครับผมสู้ได้อยู่ครับพี่น้องครับผม น้ำจะมีงาน น้ำมูครับผม อยู่ได้ครับผม นาดใจวันนี้ก็ไปมาแล้วครับผม สุดเขตประเทศไทยภาคอีสานกับบึงกาฬก็มาแล้วครับผมศิลปินเดียวครับ ทั้งไปทั้งกลับครับผม เพื่อเด็กๆเพื่อลูกครับผม เพื่อครอบครัวทำได้ครับผม พอแล้วครับยังไง ของเลยการงานการได้เนี่ยจะของท่านอาบน้ำ
อ่าพอละมั้งพ่อใหญ่ให้ควานเลนอาบ ทีนึง <laughs> เดี๋ยวเพิ่นสิว่าขี้ข้านบ่อาบน้ำ
ครับ
โอ้นุ่น
มาทำทำขึ้นฮอต สามทุ่มสี่ทุ่มยังมาอาบน้ำกลัวไปไงเนาะ เบิ่งผม สงสัยจะไป ออกโดนบุรีเลยบ่เนี่ย ออกสูบเลยบ่ครับ ไปเลยบ่ พอละ พอแล้วไปไปนอนก่อนพักที่บุรีคิด น้ำเลยเลย
อ่ะค่ะ
มามามา
นุ่นไปเลือกที่พักเองอีกต่างหากนะคะ
มา
วันนี้จะนอนชมดาวชมเดือน
มา อันนี้ตากเอ ตากเอธรรมชาติอันนี้อยู่ข้างนอก
โอ้
นะ เออตากเอข้างนอกวันนี้ อากาศใจเย็นๆอยู่ข้างนอกเย็นสบายวันนี้ เออ ชีวิตก็ มามีเมื่อยกันได้มาอาบน้ำ โอ้สบายเนื้อสบายตัวพักไป สุดยอดเลยครับ เออ เออฮะ ฮะพักไปเลยวันนี้นะ ตามบายเลยตามบายเลยครับผม
เอาหญ้ามาให้พ่อใหญ่ ก่อน
เดี๋ยวปิดน้ำก่อนโอ้โห
เอา
มาแล้ว ของหวานย่ำดึกครับ อาหารหวานย่ำดึกครับพี่น้อง อ๋อ กินบ่ กินชูต้นไม้ดี อ่ะ
ปิดไฟฉายก่อนควานเลนส่องตาค่ะ
เอา มองเห็นไหมนี่
มองเห็นก็มาตรงไฟ
ครับ
นี่ถอยมาตรงไฟก็ได้ค่ะอ่ะ ก็ให้พ่อใหญ่กินหญ้าแล้วก็พักผ่อนนะคะ
ครับผมควานก็
อ่าขอบคุณพ่อใหญ่วันนี้ที่ไปช่วยแหงานค่ะ
ครับ แล้วก็
นั่งเลย
ขอตัว เอฟ ซี ครับผม พักผ่อนเหมือนกันนะครับผมอาบน้ำ เข้านอนครับผมวันนี้ก็ เมื่อยล้าพี่น้องครับผม แต่ก็
ผ่านไปด้วยผ่านไปได้ด้วยดี
ดู ครับผ่านไปดีๆครับผมก็มีคุยคระนิดหน่อยนะครับผม
ค่ะ
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ กด subscribe กดกริ่งในช่องพลายกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับผม
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ